ในขณะที่หลายๆประเทศผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปมากแล้ว ที่ประเทศจีนก็ยังคุมเข้มนะคะ อย่างที่นครเซี่ยงไฮ้จากนี้ไปก็อาจจะเงียบเหงาลงไป เพราะว่ารัฐบาลก็เตรียมที่จะปิดพื้นที่หลายๆเขต เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่ที่กรุงปักกิ่งก็เตรียมให้บริการเพื่อที่จะให้ประชาชนตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
นครเซี่ยงไฮ้ของจีนเพิ่งจะคลายมาตรการปิดเมืองไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าบรรยากาศในนครเซี่ยงไฮ้จะกลับเข้าสู่ความเงียบเหงาอีกครั้ง เนื่องจากพื้นที่ สิบห้า เขตจากทั้งหมด สิบหก เขตในเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมีประชากรรวมกันมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคน จะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน และในจำนวนนี้ หก เขตประกาศว่าจะปิดพื้นที่ในเขตทั้งหมด ระหว่างที่มีการตรวจหาเชื้อ ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนประมาณ แปด ล้านคนต้องเก็บตัวอยู่ในที่พัก และตอนนี้จะเริ่มเห็นเจ้าหน้าที่นำรั้วเหล็กไปปิดกั้นตามสถานที่ต่างๆ เช่นสถานบันเทิงยามราตรี อาคารที่พักอาศัยหลายแห่ง
蒜苔多少钱斤？
ความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้ประชาชนเริ่มซื้ออาหารและของใช้ที่จำเป็นกักตุนไว้ เพราะเกรงว่าการใช้มาตรการปิดเมืองจะยาวนานกว่าที่คาดไว้ ส่วนที่กรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนทางการได้ตั้งจุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วเมือง โดยตรวจให้ฟรี เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน ที่จะต้องใช้ผลการตรวจหาเชื้อที่เป็นลบภายในเวลา สาม วัน เพื่อเข้าใช้บริการตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงระบบขนส่งมวลชน โดยจุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในเมืองใหญ่จะต้องอยู่ในระยะที่ประชาชนทุกคนเดินถึงในเวลาไม่เกิน สิบห้า นาที ซึ่งจุดตรวจทั้งในกรุงปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้รวมกันแล้วมีมากกว่า หนึ่งหมื่น จุด
应该大家我觉得遵都那个维护这都都按遵守这种制度，就是少一点这种病情的疫情的传播嘛，
ชายคนนี้บอกว่าการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
知道吧？应该我都是很正常的。
เป็นสิ่งที่เราควรทำ เพราะเมื่อทุกคนทำตามกฎระเบียบที่วางไว้ จะช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ อย่างตัวเขาเองตรวจหาเชื้อจนกลายเป็นเรื่องปกติ และไม่เคยคิดว่าเป็นเรื่องยากลำบากอะไรเลย
而且我觉得现在就是国家不也提供了好多便利嘛，然后你像在社区家门口儿都可以做，我觉得这么方便，为什么不做呀？
ส่วนผู้หญิงคนนี้ซึ่งมีอาชีพเป็นนางพยาบาล บอกว่าการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นข้อบังคับในที่ทำงานของเธอ ซึ่งการตรวจแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดี และรัฐบาลได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชน สามารถตรวจเชื้อในชุมชนของตัวเองได้ หรือไม่ก็อยู่ใกล้บ้าน แล้วมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ยอมไปตรวจ ทั้งนี้ทางการปักกิ่งเพิ่งอนุญาตให้ลูกค้าสามารถรับประทานอาหารในร้านได้ แม้ว่ายังคงพบผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่ง ซึ่งพบว่ามีความเชื่อมโยงกับไนท์คลับ ทำให้ทางการสั่งปิดไนท์คลับ บาร์ และร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในพื้นที่ที่มีการระบาด ในขณะที่บริษัทหลายแห่งแจ้งเตือนพนักงาน ให้เตรียมความพร้อมสำหรับการกลับไปทำงานที่บ้านหรือ work from home อีกครั้ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนบางส่วน ที่มองว่าแม้ทางการจีนจะใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อควบคุมการระบาด แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถยุติการระบาดได้จริง ในขณะที่ประชาชนต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า และทำให้สูญเสียรายได้ อย่างไรก็ดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนยังคงยืนยันคำเดิมว่า
全国各族人民共同努力，在迎来
จะไม่มีการผ่อนปลนให้กับนโยบายซีโร่โควิด
中国共产党成立一百周年的重要时刻。
หรือลดการติดเชื้อให้เป็นศูนย์อย่างแน่นอน นโยบายซีโร่โควิดและการปิดเมืองซึ่งถือเป็นหัวใจทางด้านเศรษฐกิจอย่างนครเซี่ยงไฮ้ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจประเมินว่า เป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ น่าจะอยู่ประมาณร้อยละ ห้าจุดห้า ในขณะที่ธนาคารโลกลดการคาดการณ์เหลือเพียงร้อยละ สี่จุดสาม และถ้าหากจีนยังคงใช้มาตรการควบคุมการระบาดอย่างเข้มงวด อาจจะทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนช้าลงไปอีก